สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมพามาเบิงมาอัปเดตครับ กระต่ายดำภูพานที่ผมได้จาก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน จังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้สิเป็นตัวผู้เนาะครับชื่อคำกกครับ อายุกะตอนที่ผมได้มากะอายุประมาณ4 เดือนครับ ตอนนี้ผมได้มาเดือนกว่าแล้วก็สิประมาณ5 เดือนกว่าครับ ผมก็สิรอให้มัน 7-8 เดือนหมดแล้วครับจังผมสิทับ อันนี้สิเป็นเพศผู้ชื่อคำกกครับ กะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับ กะกินดีครับ กินดีแล้วก็ ค่อนข้างที่สิอ้วนครับ แม่ผมเพิ่นเลี้ยงดีแน่ <laughs> สำหรับเบอร์หู กะสิ อยากตื่นแน่เนาะครับ หันเบอร์หูให้เบิ่งแน่ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัวผู้ครับ อันนี้ตัวแม่ครับ ชื่อคำเค้าครับตัวนี้ มาแต่กกแต่เข่าแต่เหงาแต่กอเนาะครับเพิ่นก็เลยตั้งชื่อให้ คำกกคำเข่าเนาะครับแม่ผมเป็นผู้ตั้งครับนี่ครับ เปิดหูก็สิประมาณนี้ครับ เห็นชัดบ่บุญ นี่ครับ ตกสะเก็ดแล้วก็งามครับ ตัวนี้ก็อ้วนตุ๊บเลยนี่ครับ ตัวแม่นี่ อายุก็5 เดือนกว่าคือกันครับซ้ำตัวผู้ละ ตัวนี้ก็ คู่นี้นี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจครับที่ผม มีโอกาสได้รับพระราชทาน กระต่ายดำภูพาน เนื่องในโอกาสครบรอบ 40 ปีของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนครเนาะครับผมไปรับมา วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ก็ได้เดือนกว่า อายุกระต่ายก็สิอยู่ว่าง5 เดือนกว่าครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวก็ ดูแลกระต่ายให้ดีเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงกระต่ายไว้นอกเรือนครับ ลมก็แห้งอากาศก็หนาวครับ กระต่ายเพิ่นก็ ค่อนข้างที่สิกินเหยื่อดีเนาะครับช่วงนี้ เอาให้ตัวใดก็บ่เหลือนะครับหน้าหนาวนี่ มื้อนี้มีโอกาสผมก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ กระต่าย ตอนที่ไปรับผมก็บ่ทันได้เว้าให้พี่น้องฟังเนาะครับว่า ไปรับนี่ พอเข้าไปแล้วนี่รู้สึกดีใจแล้วก็ อบอุ่นเนาะครับ ทั้งๆที่เราบ่เคยรู้จักกับพี่น้องที่เพิ่นไปรับพันธุ์กระต่าย แล้วก็ หัวหน้าศูนย์แล้วก็ เจ้าหน้าที่ศูนย์ทุกๆคนเนาะครับเพิ่นก็ให้การต้อนรับเรานี่เป็นอย่างดีครับรู้สึกอบอุ่นเข้าไปก็ เป็นลูกของพ่อเนาะครับ ก็ส่ำเป็นพี่เป็นน้องกันล่ะครับเพิ่นให้ความต้อนรับ ให้การต้อนรับ ดีเนาะครับรู้สึกถึงความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองเนาะครับ ก็ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์ทุกๆคนนะครับ มาขอบคุณผ่าน ช่องของผมเลย ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กระต่ายคู่นี้มาก็ ผมก็สิเลี้ยงแล้วก็พัฒนาให้ดีที่สุดเท่าที่ผมสิเฮ็ดได้ครับ ได้มาต่อยอดในคอกในฟาร์มของเรา ดีใจหลายครับ มื้อนี้มีโอกาสก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับว่าได้มาเดือนกว่าแล้ว กระต่ายยังอยู่ดีสำบายบ่ ถ้ามีลูกผมตั้งใจว่าผมสิแบ่งครับผมสิแบ่ง ให้เกษตรกรผู้ที่สนใจครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจในการเลี้ยงกระต่ายดำภูพานอีหลีอีหลอนะครับผมก็สิคัดคนให้ ผมสิแจกทั้งหมดนี่ตั้งใจไว้ว่าสิแจก9คอกครับ สิแจกคอกละ1โตเนาะครับ พ่อเบอร์หูแม่เบอร์หูครับ อาจสิเอาพ่อเบอร์หูไปทับแม่ เลือดร้อยจังซี่หรือว่าก็เอาแม่เบอร์หูไปทับพ่อเลือดร้อยจังซี่เนาะครับไขว้กันสลับกันผมสิแจกให้มันได้ทั้งหมดนี่9โตครับ ผมสิแจกคอกละโต ผมตั้งใจไว้แล้วว่าสิแจกคอกละโต กะ สำหรับผู้ที่ สนใจอยากเลี้ยงอีหลีครับ ผมสิให้ สิได้เป็นเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงกระต่ายดำภูพานนำกันครับ ชุดนี้ผมสิแจก9คอกคอกละ1โต แต่คันมันมีหลายๆคันผมผสมได้หลายๆจังซี่ก็อาจสิแจก เป็นคู่ก็ได้ครับ ก็มารอติดตามเบิ่งครับว่าผมสิ ผสมได้บ่สิผสมติดบ่สิขยายได้บ่จังซี่ครับ ถ้าขยายได้ก็เป็นโอกาสดีครับ แต่ตัวผู้ผมกะว่าผมสิให้มันครบอายุจัก 7-8 เดือนก่อนจั่งผมสิทับ คันทับไวผมก็ย้านมันรั้งครับ คันทับไว คือมันคันแม่นเราทับไปแล้วผมมาคิดเบิ่งผมย้านมันเป็นแบบคืองัวคือหยังจั่งซี้นะครับคืองัวคือควายครับ ผสมแล้วมันสิจ่อยน้ำหนักมันสิบ่ถึงเกณฑ์นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมมามัน2 โลกว่าครับน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ดี ตอนนี้ก็ เลี้ยงไปได้ เดือนกว่าๆครับ ผมก็สิมาชั่งน้ำหนักให้พี่น้องเบิ่งเลยก็ได้ครับ ว่าได้จักโล มาเบิ่งไปพร้อมกันเพราะผมก็ยังบ่ได้จับชั่ง แต่ว่าอ้วนเด้อครับ นี่ครับ ไม้กันสั่นแบตเมิดครับ มาเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้สิเป็นตัวผู้ครับ นี่ครับ น้ำหนักสิอยู่ที่ เกือบ3โลแล้วได้ครับพี่น้อง 2.9 2.9 ก็สิเหลืออยู่ 2.8 ครับหักตะกร้าออกโลหนึ่ง ถือว่าน้ำหนักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับกระต่าย5 เดือน ตกซะเนาะ นี่ครับ มาชั่งให้เบิง ตัวนี้ชื่อคำกกเนาะครับเป็นกระต่ายผู้เดี๋ยวผมสิให้เบิงไข่เด้อพี่น้อง ไข่มันลงงาม ถ่ายจับผู้เดียวเนาะถ่ายผู้เดียว นี่ครับ ไข่ลงงามสีดำ อันนี้เป็นคำกก 2.9 เหลือ 2.8 ครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าสิน้อยกว่าตัวผู้น้อยหนึ่งตัวแม่นี่ แต่น้ำหนักก็ถือว่าดีอยู่ครับ อันนี้คำเค้าครับตัวแม่ ตกซะเนาะ ครับ นี่ครับ2 จุด โอ้ตก <laughs> 2.8 สิเหลืออยู่ 2.7 ตก นี่ครับ 2.8 หักแล้วก็สิเหลืออยู่ประมาณ 2.7 ครับ บนนิ่งตัวนี้ คำเค้าครับตัวแม่ครับ ตาสั่งกะ บ่คือบ้านเขาครับ <laughs> บ้านเขาเป็นตาสั่งแบนๆผมต้องเอาตะกร้ามาใส่เป็นตาสั่งรุ่นเก่า นี่ครับตัวนี้สิเบากว่าขีดนึงครับเป็นตัวแม่ อ่ะ มื้อนี้มีโอกาสกะ ได้มาอัปเดตน้ำหนักให้เบิ่งครับ คำกกคำเค้า ผมก็ยังบ่ได้ฮู้อยู่เด้ครับว่าเบอร์หูเบอร์ใด <laughs> ลืมเบิ่งเมื่อกี้ จับออกมาเบิ่งใหม่ครับ อันนี้สิเป็นตัวแม่ครับ ให้เบิ่งชัดๆ เบอร์หู โอ้บ่ยอมให้เบิ่ง P5208 ครับ P5208 ครับ อันนี้ตัวแม่ครับ ชื่อคำเค้าครับ P5208 เด้อพี่น้อง ผมก็เพิ่งเบิ่งนะครับ ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มาเบิ่งครับ มาเบิ่งตัวผู้ หลายๆคนก็อยากรู้ว่าเบอร์หูเบอร์ใดครับ พี่น้องในกลุ่ม <laughs> อันนี้ P5219 ครับ P5219 คำกกครับ โอเคครับผม มื้อนี้ก็จบคลิปไปส่ำนี้แล้วครับ ขอไปจับกระต่ายก่อน
สวมพรสมขาวรว่าผู้อันในลา หอมว่ามาโหมโจมพลาขึ้นบูชาญาทาน พ่อหลวงท้าผู้ปุนแปลงสร้างทุกด้านพระพิพัฒน์รัฐไทยหุ่งเฮืองใดบ่มีไผ่ทอ นอพอไทยเฮานา